ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัย และเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกในซอยกิ่งแก้ว 21 จำนวน 112,582 ครัวเรือน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ณศูนย์อพยพองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้จากการสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย โดยได้รับแจ้งจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสมุทรปราการ มีความเสียหายในเบื้องต้นได้แก่จำนวนปศุสัตว์ในพื้นที่ที่คาดว่าได้รับผลกระทบ คือไก่พื้นเมืองจำนวน 1,000 ตัว ห่างจากจุดเกิดเหตุระเบิด 200 เมตร โคกระบือแพะแกะม้าจำนวน 22 ตัว บริเวณวัดกิ่งแก้ว ห่างจากจุดเกิดเหตุระเบิด 500 เมตร สัตว์เลี้ยงสุนัขและแมวของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง มีเจ้าหน้าที่อาสารับเลี้ยงแล้ว และการจัดหน่วยบริการสัตวแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้นำสิ่งของที่จำเป็นมามอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ เพื่อส่งต่อให้แก่ผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์และกรมชลประทาน ยังได้ร่วมสนับสนุนน้ำดื่ม และกรมส่งเสริมการเกษตรยังได้สนับสนุนกล้วยหอมเพื่อบริโภคอีกด้วย